โอ้ยขึ้นต่ำด้วยนะผม โดนยิงแน่ๆเลย ยาก็ต้องพันเลือดเหลือน้อยแล้วผม
ร่วงแล้วร่วงอีก
ขึ้นร้อยขึ้นร้อยขึ้นแล้วขึ้นร้อยขึ้นไปสูงๆก่อน เฮ้ยเครื่องร่อนเครื่องร่อนโอ้โหไม่ได้การแล้วผม เราเจอเครื่องร่อนแล้ว เจอกันหน่อยเครื่องร่อน เครื่องร่อนเครื่องร่อนเจอกันหน่อยครับผม อ๋อ มา ที่สุดเราก็เจอเครื่องร่อนแล้ว มาไล่ล่ากันหน่อยนิดนึง จะไปไหน โอ้ยนายขึ้นสูงเหลือเกิน โอ้ย เก่งกว่าเราเก่งกว่าเรา เสียดาย